อ่าสวัสดีครับพี่เพื่อนๆครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mister M Channel ครับเรายังไม่ไปไหนครับยังอยู่นี่แหละ ขายต้นไม้เมื่อกี้ขายต้นไม้ไปนะครับก็ได้อยู่สี่ต้นใช่ไหม
ใช่
นะครับช้างเหลืองสองช้างขาวสองนะครับก็ราคาเบาๆนะรวมๆกันแล้วก็ประมาณที่ สองพัน เกือบ สามพัน บาทนะครับก็ถือว่าได้ค่า ข้าวค่าน้ำค่าไฟ ของวันนี้แล้วนะครับอ่ะต่อไปก็อย่างที่บอกว่าเมื่อกี้เรา อ่าหลังจากที่เราแยกลูกต้นแม่เขาไปเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำการยกยอดนะครับซึ่งก่อนที่จะยกยอดเลยเนี่ย อ่า Mister M ไม่สามารถเอาต้นนี้ไปได้นะเพราะว่าต้นไม้ต้นนี้มันอยู่บ้านพี่เล็กนะครับก็เดี๋ยวกลัวยกยอดไปแล้วพี่เล็กจะไม่มีเวลาดูนะครับก็เลยจะใช้วิธีการล่อรากก่อนนะ ล่อรากจะทำอยู่สองวิธีนะครับคือวิธีแรกง่ายๆนะครับคือต้นนี้นะ ต้นนี้เดี๋ยวเราจะล่อรากโดยวิธีการเติมดินนะครับให้ถึงโคนเลยนะครับให้ถึงโคนแบบนี้เลยส่วนต้นนี้ เราจะล่อรากด้วยสเปกนัมมอสนะครับนี่นะครับสเปกนัมมอสแบบนี้นะแช่น้ำมาเรียบร้อย จะเอาโปะตรงนี้นะตอนแรกให้พี่เล็กทำไปแล้วนะครับแต่ว่า ทำไปแล้วอากาศมันร้อนนะครับแล้วก็มันมีลมพัดลมโชยเนี่ยความชื้นของสเปกนัมมอสมันแห้งมันก็เลยทำให้ตัวของ ลำต้นมันเนี่ยมันไม่ออกรากนะครับเพราะความชื้นไม่ถึง เราก็เลยจะมาใช้วิธีในการ ห่อสเปกนัมมอสด้วย ขวดน้ำนะครับเอาอย่างนี้ก่อนก่อนที่เราจะไปไป ยกยอดหรือวิธีล่อรากเนี่ยทำไมเราถึงจะล่อรากคือตอนนี้นะครับต้นของเขาเนี่ยเริ่มแตกดอกมาแล้วนะครับตอนนี้คือดอกอยู่ตรงนี้นะพี่เพื่อนๆเห็นไหม นะครับดอกเขาออกตรงนี้นะครับแล้วก็ลักษณะการที่จะออกดอกมันจะออกใบแบบนี้มาก่อนเห็นไหม นะครับใบแบบนี้นะครับเหมือนใบหูช้างเป็นโรคเงี้ยออกมาแบบนี้นะครับจริงๆแล้วนี่คือสัญลักษณ์ของการที่จะออกดอกนะครับซึ่งทั้งสองต้นเนี่ยมีเหมือนกันแต่ต้นนี้ดอกยังไม่ออกนะครับแต่ต้นนี้นี่ออกมาละดอกนะครับเราจะทำต้นนี้ก่อน ต้นนี้ก็จะใช้นี่นะครับ ขวดแบบนี้แหละนะ ครอบลงไปแบบนี้นะครับครอบลงไปแบบนี้ ทำสองอันนะครับเพราะว่าต้นมันใหญ่เนาะก็เลยทำสองอันควบกันแบบนี้ อ่า เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาสเปกน้ำมอสนะครับที่ แช่น้ำแล้วแบบนี้นะนะครับใส่เข้าไป นี่นะครับใส่เข้าไป ทำไมถึงทำแบบนี้เพราะว่าจะรักษาอุณหภูมินะครับจะรักษาอุณหภูมิของสเปกน้ำมอสนะครับให้เกิดความชื้น อยู่ตลอดเวลานะครับเพราะว่าถ้าเราเอาโปะธรรมดาเนี่ย มันแห้งไวนะครับบางทีเนี่ยอากาศมันร้อนๆจัดๆเนี่ย มันแห้งไปเสียแล้วมันก็เลยเขาเรียกว่าอะไรครับ มันก็เลยทำให้ ความชื้นไม่ถึงนะครับรากมันก็ไม่ออกมาแบบนี้นะ เราก็เอาสเปกน้ำมอสยัดยัดลงไปนะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับ ใครที่มีต้นเราก็สามารถทำตามได้เลยนะแบบนี้นะครับ อันนี้ก็ไปดูคนอื่นเขาทำมานั่นแหละนะครับ ก็ไม่ได้แบบว่ามารู้เองอะไรยังไงนะครับ ไปดูมาแล้วแล้วก็มาทดลองทำ มันก็สำเร็จที่เราลองทำอะไรนะต้นอะไรนะบอนกระดาษด่างใช่ไหม เออเราสำเร็จที่บอนกระดาษด่างมาแล้วนะครับ เราก็เลยเอามา ต่อยอดที่บอนหูช้างด่างเหลืองนะครับ ใส่ลงไปแบบนี้อ่าโปะไปแบบนี้เลยนะครับ อ่าการโปะนะครับสเปคด้วยสเปกนัมมอสแบบนี้นะครับ ป้องกันการลดน้ำพี่เพื่อนเข้าใจไหมป้องกันการลดน้ำหมายความว่าเวลาเราถ้าโปะ นะครับโปะแล้วเรา เราไม่มีที่ที่หุ้มที่อะไรแบบนี้นะครับ เราจะต้องรดน้ำทุกวันถูกต้องไหมรดน้ำบริเวณสเปกนัมมอสมันก็จะรวมถึงบริเวณที่อยู่ของ ของอารากด้วยนะครับ มันก็อาจจะมีโอกาสทำให้เกิดรากเน่า แต่ถ้าเราใส่แบบนี้เดี๋ยวเรารดน้ำเฉพาะจุดบริเวณที่มัน มันอยู่ในอะไรนะ ในสเปกนัมมอสที่เราทำตรงเนี้ยนะครับ มันก็จะ ไม่มีปัญหาใดๆนี่นะครับแบบนี้ โอเคนะเสร็จเรียบร้อยอันเนี้ยนะทำแบบนี้นะครับต้นนี้ทำแบบนี้นะอีกต้นหนึ่งก็ ทำแบบบ้านๆชาวบ้านชาวบ้านเขาทำกัน ง่ายๆนั่นก็คือการใช้ ใช้ดินนะครับใช้ดิน ในการ ล่อรากยกยอดไปนะครับพอต้นนี้ก็ออกแล้วเนี่ยครับมาดูนี่นะครับนี่เห็นไหม ต้นนี้นะครับเขาก็ออกใบแบบนี้มาแล้วแสดงว่าเดี๋ยวเขาก็จะออกดอกนะครับ
เหมือนหางช้างเลย
อ่าใช่ใช่แล้วก็ใส่ดินลงไปแบบนี้ครับ นี่อันนี้ก็เป็นดินในอุดมคตินะครับที่เรา คิดค้นคิดสูตรกันขึ้นมานะครับ ก็พี่เล็กเป็นคนคิดสูตรขึ้นมานะครับ ถือว่า เป็นสูตรดินที่สมบูรณ์มากๆนะครับ ต้นไม้โตไวนะครับรากเดินดี ช่วยในเรื่องของการ ขยายพันธุ์ได้ดี อ่าประมาณแบบนี้นะครับใส่ให้แบบชิดตรงนี้เลยนะเพื่อนๆเนี่ยชิดตรงโคนโคนใบสุดท้ายเลยนะครับเพื่อที่จะให้ล่อรากเขาอยู่บริเวณตรงลำต้นที่มันทิ้งใบไปนะครับก็ประมาณแบบนี้ ก็ระยะเวลาในการการล่อกันเนี่ยก็จะประมาณสักสองสัปดาห์ขึ้นไปนะครับมันอยู่ที่ว่าสภาพอากาศเป็นยังไงถ้าสภาพอากาศมันเย็นเนี่ย ต้นไม้ก็จะเกิดรากเร็วแต่ถ้าสภาพอากาศมันร้อนเนี่ยเราต้องเติมน้ำอยู่บ่อยๆเนาะอันนี้ก็จะเป็นบทพิสูจน์ให้กับพี่เล็กไปก็แล้วกันนะครับทำรอบแรกแล้วไม่ประสบความสำเร็จรอบนี้ผมมาทำให้ละแต่ต้องมอบการบ้านให้กับพี่เล็กในเรื่องของการรดน้ำด้วยนะครับรดน้ำเฉพาะจุดแต่อันนี้ก็รดทั่วไป อันนี้นกคงไม่มีปัญหา แต่ต้นนี้น่าจะมีปัญหา คือเราต้องรดน้ำให้เขาชุ่มอยู่อยู่ตลอดเวลานะครับเอาละครับก็อันนี้เป็นวิธีการล่อรากเดี๋ยวหลังจากที่รากเขาเดินดีสมบูรณ์เสร็จเราก็จะมายกยอดนะครับ ยกยอดเสร็จเรียบร้อยแล้วมันก็จะเป็นวิธีการทำสาวก็คือต้นไม้เขาก็จะเริ่มเริ่มต้นใหม่ในการที่จะขยายพันธุ์ของเขาไปเรื่อยๆนะครับเอาละครับใครชอบ อี พี นี้ก็อย่าลืมให้กำลังใจ Mister M ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รวมถึงกดกระดิ่งนะครับให้ช่อง Mister M ด้วยที่สำคัญ add friend ด้วยนะครับ บี เอ็ม Plant นะครับ Facebook นะครับ บี เอ็ม Plant เข้าไป add friend กันนะครับ Mister M รับทุกคนแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเพจ Facebook นะครับ บี เอ็ม Plant ไม้ด่างไม้มงคลนะครับเพื่อที่จะทำในเรื่องของ <coughs> ทำในเรื่องของต้นไม้นะครับไม้ด่างไม้ทุกประเภทที่เรากำลังศึกษากันนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับลาไปก่อนครับ